สวัสดีครับมโนครับ เออ ผมมีเรื่องคาใจครับ มีเรื่องอยากถามนิดนึงครับ ถามเจ้าหน้าที่นะ ไอ้พวกอ่าควบคุมฝูงชนนะ พวกเขาเรียกว่าอะไรวะคอบออะไรวะเออที่ควบคุมฝูงชนที่ยิงแก๊สน้ำตาทำนู่นทำนี่กับประชาชนยิงกระสุนยางนู่นนี่นั่น ฉีดน้ำแรงดันสูง ผสมแก๊สน้ำตาใส่ประชาชนเนี่ย ผมอยากถามคุณนะว่า คุณน่ะ มีสามัญสำนึกหรือเปล่า เออ คุณถือว่าคุณทำตามหน้าที่นะว่าเจ้านายคุณน่ะ สั่งให้คุณไปกินขี้อ่ะ คุณไปกินไหม เออ สั่งคุณไปตายคุณไป คือมันมี common sense หน่อยไอ้เหี้ยเขาสั่งให้มึงยิงมึงก็ยิงขึ้นฟ้ายิงไปนู่นไปนี่ได้ มึงไม่ใช่ยิงใส่คนใช่ไหม ผมเห็นนะหลาย ๆประเทศนะ ทหารกับตำรวจนี่ออกมาอยู่ข้างประชาชนเลย เขาสั่งยิงประชาชน เขาไม่ทำนะครับ ต่างประเทศไม่ทำนะครับ คือเอาไงว่าแม่งถอดชุดเลยมาอยู่ประชาชนน่ะแล้วพวกมึงไงเหี้ยมึงพวกมึงอะกินภาษีกูภาษีประชาชนน่ะ มึงมายิงแม่งผมดูคลิปเมื่อวานผมไล่ดูนะ ผมเป็นนักข่าวนะดูแล้ว แม่งโคตรบัดซบเลยแม่งยิงแบบจ่อยิงปุ๊บแล้วไอ้ไอ้หัวหน้ามันเจ้านายมันก็บอกว่า มึงไม่ให้กูยิงใส่คนแล้วมึงให้กูยิงใส่ใส่อะไรล่ะ เออมาสนับสนุนว่ามันต้องยิงใส่คนประมาณนั้น ก็ยิงใส่บาบาบาก็ดูก็แล้วกันไม่อยากพูดแล้ว พูดแล้วแม่งแบบของขึ้นครับก็ คิดเองครับว่าเจ้านายมึงอ่ะสั่งมึงไปกินขี้อ่ะมึงกินไหมแค่นี้ถ้ามึงกินขี้ได้กูไหว้มึงแค่นี้ครับสวัสดีครับ แม่งชั่ว